ครับสวัสดีครับ บ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
มีร้านอาหาร
เราก็เลยวันนี้เราก็ไปดู การขนาดนี้หรอก
ดีมาก ไปใกล้มันนะลูกอย่าไปใกล้วิวออกมา อย่าใกล้เลยอย่าไปดูอย่าไปดู
กระจอก
อ้าวเพิ่งใส่เกลือเลย นกแก้ว
ตัวสร้างตัวเริ่มเลย
ขวดเล็กขวดใหญ่คะขวดใหญ่ น้ำแข็งด้วยนะคะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่ากี่ขวดคะมีแต่ขวดเล็กนะคะ
ขวดเล็ก
ค่ะ
สองขวดก็ ข้าวผัด ตั้งไป แค่เพิ่งจะเปิดครับ พอจะ
4 ทุ่มค่ะจะครัวปิด3 ทุ่ม
เอาที่นั่ง เอาเลือกอาหารเลยนะไม่เลือก เอาสั่งก่อน เลี้ยงแขก ตอนเลี้ยง น้ำบอก
200ค่ะ
ได้ไม่ใช่
อร่อยทุกอย่างเลย อร่อย
กินผักกับผักหน่อยกิน ผักผักนั่นแหละ ตัก
ไม่ส้มตำ
นี่ตัก
บ้านเฮาเหล่าล้อ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย